There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.
สวัสดี
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะแล้วนี้เราก็อยู่ในเกมอะไรครับ
ในเกมเอาละเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> ในเกม Minecraft นะครับมาพบกับ MAP อะไรครับ
โอเคครับ ได้แล้ว
แมปดำ
Black-Light ครับแสงสีดำหรือเปล่า
ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ใน
ห้องซ้อมดนตรีนั่นเองนะครับโอ้โหตบมือครับ
ตืดตืด
ใช่ไม่เอาเอฟเฟกต์มาเนี่ยแหละ
<laughs> เรามาดูดอทไฟนีออนขั้นใหม่เนี่ย
นี่นอน
หลอดนีออน
แต่ทุบเนี่ยโอเคครับกฎก็คือว่า1ห้ามทำลายบล็อก2ห้ามฆ่า monster 3ห้ามนอนแต่เรานอนไปแล้ว
<laughs> มันเกี่ยวที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนอน เดี๋ยวตายแล้วมันเกิดเดี๋ยวไม่รู้สีนี่แปลไม่ออกนะครับ
โอเคครับ
ก็ไม่ต้องไป
อันนี้ค่ะ
setting เราปรับหมดแล้วโอเคเราเริ่มมาเลย
กดแม่งกด อ้าว
setting เกม
กด
<laughs> ชิบหาย
คืออะไร โอ้ยโอ้ยทำไมมันมึนทำไมมันมึน
ไอ้ดวงตาเฮ้ยมัน
ทำไมมันมึน
ทำไมกูไม่ไปวะ
<laughs> โอ้ยหายแล้วเอ้ยเฮียประตูเปิด มึงเข้ามาดิโอ้เฮียหลอน เดี๋ยวลืมเปิดเสียง
ไอ้วะ
เข้ามาดิกดปุ่มใหม่ โอ้ยฟ้าร้อง
กดแล้วไม่ไป
เอา โซยแล้วครับ
สุดครับ สุดแล้วเป็นกากอีกแล้ว
โอ้ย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 กระตุก
เน็ตไป ดีไปดีกว่า เยี่ยมครับ
โอเค
แล้วก็จะพูดด้วยนะครับก็เริ่มก็รู้สึกว่า
ฝนแม่ง
เรามา ตื่นใน โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับเป็นโรงพยาบาลร้างเองครับ
เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลลา
ก็เราก็ต้องหาทางออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้นะซึ่ง
โอ้ยกระตุก
สภาพบรรยากาศ น่าอยู่มากครับ
มึงไม่รอกูเลยอีเหี้ย
ไม่รู้กูบ่นมาแล้วมันก็เดินทันที
โอ้ยกระตุกกูโคตรกระตุกเลย อ๋อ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  โอ้
ฮัลโหลห้องส้วม
โลเสียงประตูโคตรหลอนเนี่ยเอ็ด
ใช่เทชแบ็กมันก็กินไปแล้ว
โอ้ว่า
ลึกอยู่ดวงตา
กูว่าพิจแพ็กมันแดกกราฟิกกูไปเยอะมากเลยตอนนี้ แหลกชิบหายเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึง
แต่นี่อ๋อเนี่ยมันก็พี่มันทำไมไม่เปิด อ่านนะกางเกง
กูขอปรับแป๊บนึง
ในไม่ใช่
ค่อนข้างจะแหลกสุดยอดเลยโอเคโอ้นี่ก็แหลกก็เดิมเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็นะครับก็นี่อันนี้ก็เป็นแบบผีนะคงไม่ใช่แบบตลกนะดูจากเทปแพ็กกันดู
เราจะทำให้มันเฮฮาขึ้นกว่าเดิม
เดี๋ยวสักครู่เราจะกลัวนะครับ บันไดใครวะ
เอ้ยไม่รู้เมื่อกี้
สงสัยนี่จะเป็นลิฟต์นะต้องจินตนาการเล่นมาคาต้องจินตนาการสูง
โอ้โอ้เหี้ยโอ้เสียงแม่งก็หลอนเลยอะ
อะไรวะ
เสียงเหี้ยอะไรโคตรหลอนเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ ทำไมทางเดินมันเล็กนิดเดียวทำไมไฟมันกระพริบโอ้โห
ไอ้เหี้ยไฟโคตรหลอนเลย ทำไมเส้นทางมัน
ลิฟต์
รีบเหรอ
เก็บไม่ได้
โอ้เมื่อ
อ้าวตันเลยให้เข้ามาเลย ไม่นะ หลอกแดกเวลาช่วงคลิปของเราลงมา
เขาเรียกว่าหลอกควายขึ้นบน
เพราะ อันนี้ผมว่าต้องมีปริศนาอะไรแน่นอน
โอเคครับ
โอ้
เราก็หายไป 2-3 วันนะ
น้ำเต้าเยอะเลย
ฮะโอ้ยไม่ไปทางนี้ดีกว่า
ของอะไร
มีลายเซ็นด้วยโอ้
ไว้โง่ สร้างไว้โง่อะไร
มีลายเซ็นโอ้โห ลายโคตรเท่เลย น่าจะเป็นลาย
โอ้
ลาย หมีขาวปะทะหมีดำ
โหสุดยอดสุดยอดเป็นอะไรที่โหดอ่ะ
<laughs> เกี่ยว
โอ้ยเฮีย
เอ้ยเหี้ยเหี้ยไม่เอาไม่เอาเหี้ยกูไม่สู้เอ้ย กูไม่หนี ไอ้เหี้ยอ๋อเกิดตรงไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่เคยโอ้
ลุงครับตอนนี้เราออกไปไม่ได้นั่นเอง
เฮ้ยนี่แสงสว่างอะไร
อยู่ชั้นที่สองข้ามมันไม่ได้สงสัยมันจะเป็นรั้ว
ถูกต้อง อ้าวอยู่ไหนวะ
นี่
เอ้ยคุณเป็นหาย
อยู่ชั้น แล้วเราต้องไปชั้นล่างทำยังไงดี
เฮ้ยมันมีชั้นล่างกับชั้นเอ้ยเอา เฮ้ยมันมีอีกเส้นทางไหมเหรอเดี๋ยวย่องไปหนึ่ง เฮ้ยไอ้นี่
อยู่ข้างหน้า
ไอ้เหี้ยเหี้ย เฮ้ยมันอยู่ด้านนี้
วิ่งแล้วก็ลงด้านข้างเลย
ฮะฮะ
แต่วิ่งสายท้ายออกมาครับเราต้องลองให้ไกลผมไปเสียสละเองโอ้มาแล้วมาแล้ว
วิ่งแล้ว เหี้ยตุยตุยตูดโอ้
ผมจะลอง
เอ้ยลองล่อมันไปไกลๆกันดีโอ้โห
เอา มันไปนู่นผมก็ลองไปตรงนู้น
โอ้ยกระตุกว่ะไอ้เหี้ย กระตุกสัสๆเดี๋ยว
เหมือนอยู่ในเอาลาด
รู้สึกคอมแหลก เกียครับ
ของมึงจากเอง
เออสงสัยคอมกากากเอง <laughs> ไม่เกี่ยวอะเออแบบขอปรับอะไรนิดนึง
จะไปสำรวจกันดูนะ
อือหือ แบบ
สงสัยนี่ต้องเป็นประมาณว่าลิฟต์ลิฟต์ข้าง
ปรับสักคอมกูแหลกเลย
อะไรวะเนี่ย
สักครู่ โอเค
นี่คืออะไรวะ
แหลกสัสๆเออค่อนข้างจะลื่นนิดนึงโอ้โห
โอเคครับ ไปแล้ว มันหายไปแล้ว
อะ หายไปแล้วก็หนีสิครับผมไม่อยู่แล้วโอ้
ลงด้านล่างครับลงด้านล่างโอ้โห
วิ่งสู้ฟัดครับพี่โอ้โหมันหนักหน้า
โอ้
หนี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิ้มให้กูอีกยิ้มให้กูอีกยิ้มให้กูอีก
กูอยู่ล่างอีกก็ได้
ขังขังขัง ขังครับ
เฮ้ยผมอยู่ชั้นล่างอ่ะคุณอยู่ชั้นบนเหรอ
เนี่ยเราขังมันไว้ที่เรียบร้อยนะครับ
น้าขังเหรอ
ขังหลอกควายเข้าห้องนะครับ
โอเค โอเคผมอยู่ชั้นล่างเนี่ยโอ้ยกระตุกกระตุก
แต่ว่า ห้องอะไรเนี่ย
อยู่ชั้นล่างที่มันอยู่อ่ะ ดูเห็นชื่ออยู่เนี่ย อันนี้นี่ โอ้โห
อย่าเปิดประตูนะครับ
โอ้ยังเห็นมือมันอยู่
ห้องอะไรวะเนี่ย
เขาเรียกส่งควายออกเข้านา โอ้ยให้ตายเถอะ
แค่นี้ก็จัดการไม่ได้แล้ว
ก็มีปริศนาอยู่นะครับมันมาได้ไง
คุณเลยเป็น วิห้องอะไรวะห้องน้ำ
ไหนมึงอยู่ไหน ใค
เสียงอย่างร้อน
รกินเลยวะ
อะไรวะ
ใครกินเลยวะฮะใครกินเลยวะ เฮ้ย
ใครเปิดทีวีปิดเดี๋ยวนี้
ใครเบิด
เรื่อง
โอเค โอ้ยเหี้ยหลอนชิบหาย
โอเค มันเดินมาเดินไปเดินมามันเหมือนเดิมวะ
โอ้โห มีมาแฟบกลางคานี้โอ้โหมีแตก สุดยอด
มีแตกอะไรแตกครับ
<laughs>
น้ำแดง
โอ้ย
ทำไมห้องมันเละวะ
อืม
ใส่เมื่อคืนจัดปาร์ตี้กันนะครับ
สงสัยแฟบกันบ่อย
อะไรครับคืออะไร
<laughs> ไม่รู้คิดเอาเอง
ตักผ้าครับ
กระตุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นี่คืออะไรมีหลุมดอกควายหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่หลุมหลอกควายแล้ว
จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยประตูเปิด เฮ้ยมานี่ดิ
ไอตัวมนุษย์ทดลองเมื่อกี้มันมีกี่ตัวทั้งหมด
ไม่รู้ไม่น่าจะมี
ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีหนึ่งตัว มันน่าจะมีสองตัวขึ้นไป
มันมีช่องแอร์เอ้ยมีภาษาอังกฤษโอ้โห
นี่ไงมันกดได้ข้างใน
ไหนมีกดไหน เฮ้ยมีขวดยา
เอามาเลย อาจจะเป็นขวัญเลยเนี่ย
โอ้เอากระตุก
แล้วก็มันก็จะมีไม้ให้เรานะ สองอันไว้ทำไมไม่รู้
เอาไว้ฟาดหัวผีเมื่อกี้ครับ
ก็มันบอกว่าอย่าฆ่า
ดูตัวอักษรภาษาอังกฤษดิมันกลับหัวกลับหางเราทำได้ไหมว่ากลับหัวกลับหาง
ขวัญก็คืออะไรวะ
เราก็ต้องหมุนหัวหมุนข้อไว้30องศา
โบไปเดี๋ยวต้องกลับหัวดูนะครับ
โอเคครับไม้ค้ามันทำไม่ได้แล้วครับ
ต้องบอกได้นะ
โอ้ยยิ่งเดินยิ่งกระตุกครับ
ผมก็ตกครับ
โค
มันมีนี่อยู่
โลกุกากเองโอ้ยใครเปิดประตู
อะไรวะ
ใครมันยิงมีชั้นล่างอีกครับไปดูอีกไหม
ก็ลงสิครับมันก็ไม่มีที่ไปแล้ว
เหตุผลมันมาอะไรครับให้ออกจากที่นี่เหรอครับ
ใช่ หรือคุณจะอยู่ที่นี่ครับ
กูไม่อยู่แล้วครับ
ฟรีเลย พัก3 วัน 3 คืนต้องไม่ต้องกลับก็ได้
โอ้ยกระตุก
วิพวกอะไรวะ
เฮ้ยนี่เสียง นี่ใครพูดวะ
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยบอกให้เงียบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่งหมอบ
ๆจะเองปะ
หมอบหมอบ หมอบ รอดอครับรอดอหมอบ
มอบมอบมอบ
หมอบครับหมอบ
มอบมอบมอบ
หมอบหมอบมีป้ายครับมีป้ายครับมู
ผมแค่เนี้ยนะ
มีป้ายครับไม่บอกไม่อ่านนะครับอินสลิป
อ่านไม่เป็น
อ่านไม่เป็นไม่ต้องอ่าน
ขอบยาเนี่ยมันคืออะไรวะ
กระตุกว่ะ ขวดยาไว้ทำไมครับคุณเก็บโด้หมดเลยโอ้โหให้ตายเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรขวดอะไรวะ
เดี๋ยวมันคือขวดที่อะไรไม่เคย
เอ็กซเรย์ใครครับ
ให้เอ็กซเรย์หาไอตัวนั่นเหรอเฮ้ยใครเคาะประตู
เฮ้ย อะไรวะ มันมีชั้นล่างอีกเราไปดูชั้นล่าง
ฮะมีชั้นล่างโอ้โห รู้สึกมันจะสว่างเกินเดี๋ยวผมปรับให้มันมืดมืดดีกว่ามันจะได้หลอน
ฮะ
เฮ้ยเอาอีกนิดนึงเดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่เห็น โอเค
ชั้นล่างครับ
โอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไร
ผมดูชั้นล่างดีกว่า
ป่ะ รู้สึกเดินแล้วมันวับวาบเนาะ
อืม
<laughs>
แป๊บหนึ่ง
เสียงเหี้ยอะไรวะ ใครไม่มาเปิดทีวีแถวนี้ นี่คือห้องโอเคกลับมาต่อ
โอเคครับแต่เมื่อกี้คอมค้างครับ เมื่อกี้อุ้ยหูผมว่าละผมเจอซอมบี้ละ
ยายเหยอะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้
ไม่อยู่หาหน้าเลย
จะออกไปยังไงเนี่ยไอ้บ้า
ผู้เสียสละคนเอ้ยมีประตู
ประตูนี้เข้าแล้วไม่มีอะไรหรอก
ยามไม่เก็บแล้วครับ ขวัดเลย
อยากลองกินยาสักครั้งหนึ่ง
อ๋อเป็นอาหารครับ ไง
อ้าว กินแล้วไม่มีมันหมดเหรออ๋อ
โพชั่นคืออะไรวะ
ขวดเปล่าไว้ทำไมครับไว้ฟาดหัวผีครับ
ไม่ใช่ละ มันเหมือนจะเป็นอะไรวะเขาวงกต
เสียงหลอนชิบหาย
เออเสียงในการหนังผีเลย
เออ ติดเลทไหมเนี่ย
มันเลทตรงไหนหนังผี
โอ้เฮียได้ยินเสียงเลย มึงอะออกไปซะมึงเป็นคนมา
เฮ้ยอุ้ยอย่างนี้ไงเราก็ตายทั้งคู่ในห้องนี้แล้วเราก็ปิดประตูแค่นี้เอง
เอามันเข้าในห้องสักคนใครแล้ว
เออ
แล้วใครอยาก
เออเข้ามาตายหมดเลยแล้วเราก็วิ่งมาปิดประตูหรือว่าไง เออปิดเลยปิดประตูเลย โอ้ ไม่เข้าไปเลย อ้ออ้ออ้อ
มึงเข้าไปสิโอ้ยตายเถอะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดไม่ทันอ้อยอ้อยอ้อยไอ้เหี้ยอ้อยอ้อยแหลกแหลก
ขอคุณโชคดี
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้แล้วได้แล้วอู้เกือบตายไอ้เหี้ยเลือดเหลือ4 หลอด
โอ้เก่งมากเลยผมไม่ให้
อ๋อ
ในความกล้าของเขา
อ๋อ ไอ้เหี้ย
แอบห้องนั้นเราไปแล้วแล้วก็จะมีห้องข้างๆ อุ้ยอุ้ยโอ้มีบันไดห้องลับ
โอ้ยกระตุก
ห้องเลย
เฮ้ยทำไมถ่ายแล้วมันกระตุกเราไปดูในคลิปแม่งไม่กระตุกโอ้โหเย็ดเด้อ
นี่ตด มันอาจจะกินทรัพยากรแรมนะ เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ ยวตรวจสอบ1 2ก็ไม่แหลกนี่วะ
ห้องไฟฟ้า
ให้เปิดไฟฟ้าเหรอ
ฮะเปิดสวิตช์แล้วมันไปเปิดไหนวะ
เฮ้ยใครกดตบมือ
เปิดสวิตช์แล้วมันไปตรงไหนวะ
เปิดสวิตช์แล้วเหรอ
เออ
สวิตช์มัน กดลงหรือกดกดขึ้นหรือกดลง
กดแล้วเมื่อกี้มันดูขึ้นแล้วเราก็กดลงแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคเรากดลงอ่ะ
แล้วก็ขึ้นมามันจะมีห้องอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงแหลก
ห้องนี้สว่างมาก
อย่าจิ้มเบอร์อย่าจิ้มเบอร์ไหนสว่างโอ้ เฮ้ยมันเหมือนห้องน้ำเลย
นะครับประตูเราต้องเลือกไปสักทางหนึ่ง
แต่พี่จะแพ็กก็เสียวดี
อู้อ้าว
โอ้โห เฮ้ย
ไปออกแล้วเลย
อ้าวออกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เออ ฮะ
ยัง
ยังมีเส้นทาง
ต้องไปตามทางอีก
เอ้ยมีทางลัดมีทางลัดเข้า
อะไรวะ
คืออะไรเอ่ย คือเยย
อย่าไปท่องดักควาย นี่อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยโดนไฟอุ้ยโดนไฟ
อะไรวะงง
ไม่น่าจะมีอ่ะมันเหมือน มีสวิตช์ให้เหยียบด้วย ทำไมมันมีขวาซ้ายร้ายดีโอ้โห
อันนี้คืออะไร
ไปดูเส้นทางนี้ก่อนเดี๋ยวยาวมันน่าจะ นั่นไงประตู ให้มีเอ้ยมันมีประตูมันเป็นประตูเหล็กนี่หว่า
อ๋อผ่านไปข้างในเออเราต้องไปหาว่ามาอะไรมาเปิดประตูนี้ครับ
นี่ครับมันต้องหากุญแจมาเปิด
เออใช่
มันถึงจะเอาไปได้
ใช่ใช่ เออตรงเมื่อกี้ไงที่เราจะมีสะพานไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ยังสำรวจไม่หมดนะด้านบนอ่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงดูด้านล่างก่อน ขึ้นไปหน่อย
โอ้โห
เวียด้านล่างไม่มีอะไร นี่คืออะไรวะ
ด้าน กูจะตัว
โอเคเราต้องขึ้นไปใหม่ครับ
เหมือนโรงพยาบาลนี่เป็นโรงพยาบาลบ้า
อืมครับ
ดูกรงขัง
มีดาวสองคนเป็นบ้า
กรงขังมันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เหมือนคนจิตอ่อนไว้เหมือนคนเห็นในตัวนั้น
ใช่ใช่มันจะมีอีกตัวไหมเนี่ยอ๋อ
น่าจะมีเอ้ยเฮียได้ยินเสียงอยู่
หลบมันเถอะนี่ไงนี่ไง
ในประตูห้องไหนไม่ได้ไป
เนี่ยตรงมาตรงมา
ตรงอยู่นะแหลก
Follow me follow me
แหลกชิบหายเลย
อะไรวะ
ประตูนี่ไม่ได้มาเนาะ มันจะมีอีกตัวไหมเนี่ยเสียวชิบ
ทางมันยาวมาก เราไปด้านนี้ก่อนเถอะ
ทางมันยาวนะ
โอ้ด้านล่างนี่น่ากลัว
ไอ้เหี้ยห้องคนมือเลยนะนู่นโอ้ ไอ้ตายเถอะ
เอาละชัด
ไปไหนเนี่ยโอ้ไปด้านนั้นหมดละ เอาเฮ้ยเฮ้ย
ๆโอ้ลงมาข้างล่างอีก
เฮ้ยไฟแม่งน่ากลัวสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยโอ้
ให้ผมตายเถอะถ้าผมลงไปข้างล่างมันลงดีกว่า
เฮ้ยมันเหมือนเอาร้านเลยเห็นไหมมันมีแบบกรงขังแล้ว แต่ไม่น่าใช่ ประตูเหล็กมันน่าจะมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ สังลางสังหรณ์ เฮ้ยเหมือนกรงขังเลย
ขนลุกครับตอนนี้
ขนตูดลุกแล้วเนี่ย ผมเล่น
กระดาษ
ไอ้เชี่ยมีจดหมายนี่ไง โอ้โห ตอนนี้ครับจะมาอธิบายคือผู้หญิงคนนี้เป็นบ้านะครับเราไม่รู้โดนเหี้ยอะไรครับโดนแฟบมั้งครับ
อะไร ครับ
จนขาเบ้แล้ว
ผิด
จะบ้าแล้วครับ
มันจะมีหลังบันไดอีก
ตอนนี้มีครับโอ้โหเป็นเด็กชรา ตอนนี้เขาจะทำแล้วจะแฟบแล้วโอ้โหดู ดูมันถือมือครับ
อ้าว แบบไหนเป็นอะไรกับแบบ ห้องอะไรห้องสีแดง
เฮ้ยมัน
กูเข้าไปมันจะปิดกูไหมเนี่ย
มีถ่ายเอ็กซเรย์ขาด้วยอ๋อ
ไม่ น่าจะปิด
น่าจะเป็นที่เรียกว่าเหมือนที่นอนของคนบ้า
ใช่ใช่
น่าจะ ก็มันมีกรงขังเยอะจังวะ
นี่สวิตช์
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดมันน่าจะไม่ให้เราออกง่ายๆแน่นอน
ไหนวะ
ก็นั่นไงหน้ามึงไง
ขอเข้าไปก่อน ไอ้เหี้ยห้องแม่งโอ้มีดนตรีด้วย
เดี๋ยว แป๊บนึง เตรียมวิ่งครับ ตัวใครตัวมัน
ขอเปิด
ที่ระวังเตรียมตัว ไป
ติ๊ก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 ทางออกอยู่ไหนวะเฮ้ยมันมีห้องนี้ด้วย
อะไร
อ้าวหาย
ทีนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย แค่นี้ครับเราก็ออกได้แล้ว
มันน่าจะมีสวิตช์อะไรสักอย่าง
กูตกใจเสียงเอฟเฟกต์เนี่ย
<laughs>
มึงมากดอะไรตรงนี้
โอ้ยกระตุกกระตุก
ตัวอะไรข้างล่างน่ะ
รอด้วยรอด้วย
ตัวอะไรข้างล่างกูหลอกควาย
ไหนไหน อ๋อหลอกควายดูโอ้โหฝนแม่งอย่างดัง
กูว่ากระตุกฝนแน่นอน
<coughs> ถูกต้องมันกระตุกเพราะฝนแน่นอนดูแม่งแหลกชิบหายเลย
คนไปข้างล่างจะมีตัวอะไรเซอร์
กูรู้ละมันแหลกเพราะอะไรแหลกเพราะฝนนี่เอง
ใช่ครับ
แหลกชิบหายเลยแม่งโคโลยังต่ำเลย
เห็นไหมประตูเปิดไหมทำไมเปิด เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไหนไม่เห็นเลยแมปไม่โหลดอ๋อนี่ไง ติ๊กติ๊กตอก
เดี๋ยว
กูไม่อยากเข้าก่อนกูดูมีลาสหอน
โอ้โหทางยาวเหยียดเลย เซฟตอนนี้เราอันนี้คือไมค์
ดู อ่านป้ายหนึ่ง
ที่ไหนครับสัมภาษณ์ครับ
เปิด น่าจะเป็น โฮมเลยว่าช่างแม่งอ่านไม่ออกกูลุยดีกว่า
ผู้สัมภาษณ์เนี่ย เดี๋ยวเปิดครับ คุณริวจะได้เข้ามาสัมผัสคุณริวสัมภาษณ์อุ้ย
ตัวนี้นะครับอุ้ย
อุ้ยอุ้ยริวเข้ามาในเนี่ย
เฮ้ย กำลังจะพูดว่าตอนนี้ครับเจนจิตสัมภาษณ์นะคะ
สวิตช์อะไรวะ
โอ้ยตีกูทำไมเนี่ยโอ้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย what เกิดอะไร
ทำไมทางมันยาวขึ้นเยอะ
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยประตูเหี้ยอะไรวะขอเปิดหน่อยดิ
ต้องกดสวิตช์กลับครับนี่
เนี่ยว้ามึงอยู่ไหนเอ้ยเหี้ย เฮ้ยห้องมันมืดวะเฮ้ย
ทำไมเราเดินไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ยเหี้ยกูเสียว เหี้ยมัน
ใครหลังมึงไอ้เหรอ
ไอ้เหี้ยประตูอ๋อติด
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
ขอสวิตช์ข้างหลัง
โอ้มาตีกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยจะตายเนี่ย
เดี๋ยวจะอุ้ยจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว
โอ้ยอยู่ไหน
แสงสว่าง ต้องตรงไปยังแสงสว่าง
ออกกูกระตุก
รีบเดินมาเลยครับ
กูกระตุกเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
ติ๊ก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 เอ้ยแสงสว่างเอ้ยอ้าว
เราจะผ่านแล้ว แสง สว่างอะไรวะ
โอ้โหภาษาอังกฤษบาทภาษาอังกฤษ
จุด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 อะไรวะ
เนี่ยคือชื่อผู้เล่นหรือเปล่ามันน่ะชื่อสร้างแมปหรือเปล่าวะ
อะไรวะ อะไร
คุณได้ถูกขังเหรอ
ถ้าคุณกดปุ่ม รับทั้งหมดในพื้นที่เดิม คุณไม่ได้ปลดล็อกประตูคืออะไรวะงงกูงงแบบ อะไรผ่านแล้วเลย
อ่ะหาแล้วเหรอ นี่คือผู้สร้างแมวเหรอ มันก็ให้
โอเคครับผ่านแล้ว
เป็นห้องที่สวยงามใช้ได้
จบยังกากมากกูบอกไว้ก่อน
จบ ร้อนได้แค่แป๊บเดียวโอ้โห
ซอมผีนี่มาครั้งแรกกูกลัวแต่ไปมากูขังแป๊บเดียวก็ตายละ
นี่ก็คือ <coughs> ผู้สร้างแมปนะครับน่าจะใช่
ใช่ <laughs> มาตลอดน่าจะใช่
โอเคไม่รู้คนยามาเหี้ยแล้ว
เดี๋ยวมาครับ ยังไม่รู้เลยมันให้ไม้มาสองอันทำไม เอามาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
โอเคครับก็แค่นี้มั้ง
นี่เอามาวางบล็อกแล้วเราก็ขึ้นไปเหยียบ
ชิง
ผ่านแล้วเย่เย่
อุ้ย
มีอะไรฝากไหมครับ
โอเคครับ แล้วก็หายไปกันนั่งนานก็ลองมาอัพคลิปสักหน่อยเนาะ
ครับเนื่องจาก
โอเค
ทุกอย่างหลายอย่าง
โอเคครับไอคลิปสัมภาษณ์นะครับเราก็จะ ว่างๆเราก็จะหาคน แต่ลองคิดก่อนนะครับมันจะมีบางวันพวกเรายังไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างจริงๆนะครับเพราะคอมกูกากเกิน
มัน ไม่ใช้เวลานานนะในการ
<coughs> โอเคครับ ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์ในเร็วๆนี้ครับ
ไปกดไลค์ Facebook RisibleHD เลย
ครับ แล้วก็จะมีกลุ่มของ RisibleHD เหมือนกันนะครับ
RisibleHD ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะแชร์คลิป
ก็
แชร์อะไรก็ได้แชร์
แชร์คลิปตัวเองอย่างเงี้ย
คลิปตัวเองนั่งแหละ นั่งเล่นแฟบเงี้ยไม่ใช่ แฟบเป็นนั่นอะเป็นซอง
เป็นซองซื้อมาแฟบแฟบ
ซักผ้าเงี้ย
โอเคครับ
ไม่สาระละไปละ
โอเคครับไว้เจอคลิปหน้าครับ
บาย
บ๊ายบาย
โอเค